สวัสดีค่ะ พบกันวันนี้อีกวันนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะวรดาใส่เสื้อสีแดงนะคะ วันอาทิตย์สีแดงนะคะ สีแดงเหมือนกับเมื่อคืนเลยนะคะ แต่เสื้อสีแดงใส่แล้วเฮงๆนะคะ เมื่อคืนก็ใส่ไป โปรยลูกอมนะคะ กับน้องอองฟองกับหลานๆกับลูกๆนะคะ กับญาติพี่น้องไปเป็นคณะเลยนะคะ ไปรถจี๊ปกันสนุกสนานนะคะทำบุญไปนะคะและวันนี้วรดาผ้าครามก็จะมารีวิวสินค้าสวยๆงามๆให้เหมือนเดิมในราคาพิเศษใกล้ปีใหม่แล้วนะคะแบ่งปันสินค้าในราคาพิเศษพิเศษนะคะ สินค้าขึ้นมากมายแต่เรายังอยู่ในราคาเดิมนะคะ พอที่จะอยู่ได้จับแตะต้องได้นะคะเพราะสินค้าวรดารับประกันนะคะพรีเมียมไม่มีสินค้าเอาไปแล้วส่งตีกลับนะคะ รับรองสินค้านะคะวรดาจะดูแลให้ทุกๆคนเลยนะคะ และในวันนี้เราก็จะมา ในคลิปผ้าคลุมไหล่ พิเศษลายสวยงามนะคะ จะยกให้ท่านเลยนะคะ ในราคาเหมือนเดิมผืนละ650 บาท ค่าส่งรอบละ50 บาทนะคะ ทางอื่นๆเขาจะขาย699แล้วนะคะ หรือ800นะคะ แต่วราขอยืนอยู่ในราคานี้นะคะ ยืนได้ก็ยืนไปนะคะ ขอบพระคุณอีกครั้งสำหรับ FC ทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะยกสีขาวเลยนะคะ สีขาวนี้สวยงามพรีเมียมนะคะ เพิ่งมานะคะเพิ่งมาเมื่อวานนี้นะคะ แต่งได้ผืนเดียวนะคะ พี่น้อง FC ค่ะ สีขาวสวยงามผืนใหญ่ลายบันไดสวรรค์นะคะ ดูดีๆนะคะ ท่านค่ะ มีผืนเดียวนะคะ มีผืนเดียวเท่านี้นะจ๊ะไม่มีอีกนะคะ ผืนละ650 บาทนะคะ ขายในราคาพิเศษ650 บาทนะคะ พี่น้อง FC ค่ะ ขายในราคาพิเศษ650 บาทวรดาจะยก number เลยนะคะ number 1นะคะ พี่น้อง FC ค่ะ number 1นะคะ650 บาทนะคะ ค่าส่งก็เหมือนเดิม รอบละ50 บาท เอากี่ผืนก็ได้นะคะ ลายอย่างนี้ที่อื่นบางที่ขายผืนละ800นะคะ บางคนก็ขาย699นะคะแต่ราขายอยู่650นะคะ เหมือนเดิม ขาดทุนกำไรไปนิดๆหน่อยๆนะคะ
อองฟองคนสวย
สีขาวยาวพิเศษนะคะ ยาวจริงๆนะคะวรดาจะยกขึ้นให้เลยนะคะ ยกให้งามๆเลยนะคะ number 1มีผืนเดียวเท่านั้นนะคะ มีผืนเดียวเท่านี้พ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะ มีผืนเดียวนะคะวรดายกขึ้นมาเลยนะคะ number 1สวยงามใหญ่นะคะ number 1นะคะ สวยงามใหญ่จริงๆนะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะ สวยจริงๆยาวด้วยนะคะ number 1นะคะวรดาจะ พาดไว้ตรงนี้เลยนะคะเดี๋ยว โอเคต่อมาก็อีกนะคะหนึ่งผืนตัวนี้ก็สวยลายพิเศษนะคะ อันนี้ก็มีผืนเดียวนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ ลายสไลด์นะคะสไลด์นะคะผืนหนึ่ง650เหมือนเดิมนะคะปกติตัวนี้ต้องขายไปแล้วนะคะ800หรือ699นะคะงานดีพรีเมียมไม่มีตำหนินะคะ650 บาทนะคะวรดายืนอยู่ในราคาเดิม number 2นะคะวรดาจะหยิบ number ให้เลยนะคะ number 2นะคะป้ายก็เห็นชัดเด่นดีนะคะวรดาทำใหม่มาแล้วนะคะ number 2นะคะสวยมีผืนเดียวนะคะอันไหนมีผืนเดียววรดาก็แจ้งเลยนะคะว่ามีผืนเดียวนะคะ มีผืนเดียวเท่านี้นะคะผืนเดียวนะคะสวยยาวใหญ่กว้างนะคะตัดชุดแสกก็งามงามงามนะคะช่วงนี้ช่างวรดาไม่ว่างเลยยังไม่ได้ตัดชุดแสกตัวใหญ่ๆออกมานะคะผ้าอย่างนี้ตัดชุดแสกงามงามนะคะตัดทางนี้นะคะ FC ค่ะแม่ๆค่ะตัดทางนี้ลงมาสวยจริงๆนะคะนี่สวยงามนะคะสวยจริงๆนะคะ ผืนละ600 บาทอันนี้ number 2นะคะสีชมพูลายเสียบเคยมาแล้วนะคะแต่หมดไปนะคะเพิ่งทำได้นะได้ผืนเดียวเหมือนกันนะคะ เพิ่งได้ผืนเดียวนะคะลายเสียบนะคะทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ650 บาทเห็นไหมคะสุดมือสุดแขนวรดาเลยนะคะสวยจริงๆนะคะ650 number 3นะคะมีเท่านี้นะคะผืนเดียวนะคะลายเสียบสวยงามนะคะ number 3วรดาจะยกให้ท่านเลยนะคะ number 3นะคะ number 3นะคะ number 3 650 บาทนะคะใหญ่ยาวจริงๆนะคะ number 3 650 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะ650 บาทเท่านั้นนะคะ FC ค่ะ650เท่านั้นนะคะ650เท่านั้นนะคะทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะโปรดายังมีโปรโมชั่นช่วงปีใหม่ให้ราคาพิเศษพิเศษอยู่แล้วนะคะ พิเศษไปเลยนะคะวรดาจะยกไปเรื่อยๆนะคะแล้วในคลิปนี้วรดาจะมาพิเศษสินค้านะคะพิเศษเดี๋ยวยกไปเรื่อยๆก่อนนะคะและวันนี้ลายเอสปกติวรดาขายอยู่700นะคะ ผ้าผืนใหญ่ใหม่มานะคะแต่วรดาโปรโมชั่นให้ช่วงปีใหม่นะคะ650 บาทเหมือนเดิมนะคะพิเศษนะคะต้อนรับปีใหม่นะคะพุทธศักราชใหม่นะคะ number 4นะคะ number 4นะคะวรดายก650ลายนี้มี2ผืนนะคะ4กับ5เป็นลายเดียวกันนะคะท่านใดสนใจแคปหน้าจอได้นะคะ650 บาทเท่านั้นนะคะสวยงามเห็นไหมคะสวยงามลายเด่นลายสวยลายชัดเจนนะคะเด่นสวยงามชัดเจนนะคะ เพียง650 บาทเห็นไหมคะใหญ่ยาวจริงๆนะคะพิเศษไปเลยใหญ่ยาวจริงๆนะคะใหญ่ยาวจริงๆ650 บาทนะคะพิเศษพิเศษเลยอันนี้ number 4นะคะ เราจะพาดไว้เลยนะคะ อันนี้เป็น number 5นะคะ number 5เป็นสีเดียวกันนะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะสีเดียวกันนะคะ นี่เป็นลูกแฝดนะคะ number 4นะคะ4เหมือนกันนะคะ4เหมือนกัน number 4เราขอยก4เหมือนกันแต่เราขอยกคนละ number นะคะเพื่อเป็นการไม่ให้สับสนนะคะ4กับ5นะคะผืนเดียวกันนะคะ4กับ5นะคะ4กับ5นะคะ650 บาทนะคะ650 บาทเท่านั้นนะจ๊ะพิเศษพิเศษวันนี้นะคะช่วงปีใหม่นะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC นะคะแคปหน้าจอได้ไว้ฝากลูกฝากหลาน ฝากญาติได้นะคะสวยงามนะคะสีครามนะคะสีครามอมฟ้าตัวจริงสวยนะคะสีเข้มนะคะไม่ได้จืดนะคะ ไม่ได้จืดนะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะไม่ได้จืดนะคะ ขอให้ท่านเข้ามาแคปหน้าจอซื้อฝากซื้อต้อนได้นะคะ โอเคนะคะผ่านไปนะคะ4กับ5ลายเดียวกันนะคะ มาอีกแล้วนะคะ S เหมือนกันนะคะ S เหมือนกันค่ะ ฟองมาติดเบอร์ให้หน่อยฟอง S เหมือนกันนะคะอันนี้จะเป็น S ตัวใหญ่นะคะใหญ่กว่ากันนิดนึงนะคะ number 6นะคะ number 6นะคะ number 6ค่ะ number 6 number 6นะคะเราจะติดเบอร์ไว้เลยนะคะเพราะว่าลายมันคล้ายๆกันนะคะ6นะคะเผื่อพ่อแม่พี่น้องอยากได้ S ตัวใหญ่ตัวเล็กนะคะอันนี้ number 6นะคะ number 6วรดาพิเศษนะคะต้อนรับปีใหม่แล้วนะคะ650ปกติยกอยู่700นะคะลาย S นะคะแต่ตอนนี้ขาดทุนกำไรไปเลยนะคะขาดทุนกำไรไปเลยนะคะ number 6นะคะวรดาจะติด number ไว้เลยนะคะหลานสาวน้องอองฟองมาช่วยวันนี้นะคะเพราะวันนี้เป็นวันอาทิตย์ไม่ได้ไปโรงเรียนอันนี้ number 6นะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะ number 6นะคะ โอเคเราจะเอาขึ้นเรื่อยๆนะคะ อันนี้ number 7นะคะ number 7นี้ตัวเท่ากันนะคะตัว S เท่ากันแต่มันจะออกสีโอรสนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ดูดีๆนะคะ สีโอรสนะคะ number 7ค่ะ number 7นะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะ number 7นะคะ สวยนะคะสินค้าของเราสินค้าพรีเมียมพร้อมขายนะคะ ติดไว้เลยนะคะกันหลงกันลืมนะคะแต่ละลายจะเฉียดกันอยู่นิดหน่อยนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะ FC ทุกคนนะคะได้ซื้อของดี ของดีจังหวัดสกลนครเรานะคะ สวยงามไปฝากไปต้อนเป็นออกสีโอรสนะคะกติกา วรดาผ้าคำเหมือนเดิมนะคะโอนก่อนส่งนะคะโอนก่อนส่งนะคะ โอนก่อนส่งนะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะ โอนก่อนส่งนะคะ ถ้าท่านใดอยากจองไว้ วรดาก็ พิจารณาก่อนนะคะวรดาขอเรียนด้วยจากใจจริงวรดานะคะมีพี่น้อง FC เคยจองวรดาไว้ก็หลายคนนะคะแต่เมื่อถึงเวลาโอนแล้วท่านไม่โอนวรดาก็ลำบากใจนะคะเพราะว่าเราก็อยากขายของเนาะเราก็เงินหมุนนะคะ เราก็เลยขอให้เป็นคนที่รู้ใจกันจองแล้วก็รับ นัดหมายตรงเป๊ะก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้าท่านนัดหมายแล้วถึงวันไม่เอาเราก็เสียโอกาสนะคะเพราะว่าลูกค้าคนอื่นก็อยากได้ในตอนนั้นเมื่อท่านไปเอาอันอื่นแล้วเราก็ไม่ได้ขายเราก็เลยขอโอนก่อนหรือท่านใดที่มีความจริงใจที่ว่าจะเอาจริงๆก็คุยกันได้นะคะหลังไมค์ add ไลน์ได้เลยนะคะอันนี้ number 8จ้าอันนี้ชมพูนะคะชมพูสวยนะคะ ชมพูสวยไม่ได้จืดนะคะเข้มนะคะ650 บาทเหมือนเดิมนะคะ number 8นะคะ number 8จ้า ของเราจะติด number ไว้เลยนะคะไม่เหมือนกันนะคะแต่ละคลิปนะคะผ้าคนละผืนนะคะติดคนละ number นะคะเพราะผ้าไม่ใช่เห็นลายนี้ยกขึ้นมาเลยโอ้ยขายบ่ออกไม่ใช่นะคะสินค้าเราขายอยู่ตลอดนะคะหน้าร้านเราก็มีลูกค้าอยู่เรื่อยๆให้ท่านดูตามเวลาเราไลฟ์สดนะคะยังไม่มีเวลาที่จะพูด ยกสินค้าให้ FC ดูเลยนะคะเพราะลูกค้าเราก็มีเรื่อยๆนะคะสินค้าเรามีมาใหม่ตลอดนะคะ650นะจ๊ะ อ้าวมาแล้ว ต่อมาก็มาอีกนะคะ <coughs> อันนี้เป็นเบอร์9นะคะอันนี้สีส้มนะคะลายเอสสวยงามสีเข้มนะคะมีผืนเดียวนะคะขายโปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่นะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่650 บาท ปกติลายเอสอย่างสวยๆนี่ต้องขายถึง700หรือ800นะคะแต่วรดายังยืนอยู่ราคาเดิม650นะคะ650นะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะท่านดูดีๆนะคะวรดาจะไม่ได้ซื้อสินค้าเหมานะคะถ้าสินค้าเหมาเราต้องมีสินค้าที่คัดออกนะคะอย่างที่มีตำหนิหรือไม่สวยนะคะแต่วรดารับประกันเลยนะคะที่อื่นๆขายเนื้ออย่างนี้ราคาอย่างนี้ผืนละ990เลยนะคะ แต่ของวรดาขายในราคาพิเศษนะคะ650 บาทนะคะ number 9ใช่ไหมน้องอองฟอง อันนี้ number 9นะคะ number 9เมื่อกี้ลืมยก number ใช่ไหมคะโอ้ขอโทษนะคะ นี่ค่ะ number 9นะจ๊ะ number 9 number 9สวยงามนะคะแล้วก็ได้ป้ายใหม่มาแล้วสีคมชัดเห็นดีนะคะเห็นชัดเจนนะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะ number 9จ้า โอเคนะคะ เราจะผ่านไปเรื่อยๆ ตัวนี้เป็น number 10นะคะ number 10ก็เป็นลาย S นะคะ แต่ S ตัวนี้จะแปลกกว่าอันอื่นนะคะ S แบบไหนนะคะ S สั้นนะคะ S แบบเหมือนวรดาเลย เห็นไหมคะ สั้นๆ งามๆนะคะ number 10นะคะ อันนี้ number 10นะคะ number 10นะคะ number 10นะคะ พ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะขายของหน้าร้านหน่อยลูก นะคะ number 10นะคะ เราขายในราคาพิเศษเช่นกันนะคะ650 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ ขายในราคาพรีเมียมนะคะ ปกติลาย S ขายผืนหนึ่ง900 บาทเลยนะคะ แต่เราขายในราคาพิเศษนะคะ650 เท่านั้นนะคะ ค่าส่งก็เช่นเคย ค่าส่งก็เช่นเคยนะคะ รอบละ50 บาทนะจ๊ะ รอบละ50 บาท ท่านจะเอาหลายๆผืนก็ได้นะคะ ท่านจะเอาหลายผืนก็ได้นะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะ ยกขึ้นมาเลยนะคะ ยกขึ้นมาเลย โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะ ยกขึ้นมาเลยนะคะ เราติด number ให้เรียบร้อยนะคะ number ให้สวยงามทุกผืนนะคะ ในคลิปนี้เรามีผ้าคลุมไหล่ AA พรีเมียมลาย S ลาย S ราคาพิเศษส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่นะคะ ในราคาพิเศษพิเศษเลยนะคะ ฝากพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาช่อง YouTube วรดาผ้าคราม แล้วก็กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ หรือท่านไม่เข้าใจอะไรก็โทรถามวรดาผ้าครามได้นะคะ ยินดีที่จะให้คำปรึกษา ยินดีที่จะตอบคำถามให้ทุกๆคนนะคะ ขอบพระคุณทุกๆคนค่ะอ้อสุดท้ายฝากดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ มีโฆษณาเข้าแล้วนะคะ ขอบพระคุณทุกๆคนนะคะ ขอบพระคุณทุกคนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ